ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ ยี่สิบสอง เดือนที่ ห้า ในหัวข้อเรื่อง จงนำสิ่งที่ดีออกมา ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้การที่ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อ จะเกิดผลมากในความรู้ซึ้งถึงสิ่งดีทุกอย่างที่เรามีในพระคริสต์ ฟิเลโมนบทที่หนึ่งข้อที่หก พี่น้องขาหลายปีก่อนในคริสตจักร เราเคยร้องเพลงที่กล่าวว่า มีสิ่งที่ดีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ผมชอบร้องเพลงนี้จริงๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ไม่ เราไม่อยากให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ และแน่นอนว่า เราก็ไม่อยากให้สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน แต่เราอยากให้คุณทำให้เกิดขึ้นแทน และผมเข้าใจ ไม่นาน ผมก็ไปคริสตจักร และประกาศกับทุกคนว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้แก้ไขผม และเราจะไม่ร้องเพลงนี้อีกต่อไป หลายปีได้ผ่านมาและผ่านไป และเราก็กำลังทำให้หลายสิ่งเกิดขึ้นทุกที่ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า พี่น้องคะ ให้สิ่งนี้ปักแน่นอยู่ในหัวใจของคุณ ว่าสิ่งดีๆจะไม่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบห้า ว่า คนดีก็เอาของดีมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขา คนชั่วก็เอาของชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขา คุณเห็นไหมว่า สิ่งที่ดีๆที่คุณกำลังคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนั้น จริงๆแล้วอยู่ในตัวคุณ จงนำสิ่งเหล่านั้นออกมา ไม่มีประโยชน์ที่จะอธิษฐานว่า โอ้องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดอวยพรธุรกิจของข้าพระองค์ด้วย โปรดประทานความโปรดปรานให้แก่ครอบครัวของข้าพระองค์มากขึ้น ไม่ พระองค์ได้ทำทุกสิ่งที่ควรทำแล้ว พระคัมภีร์กล่าวว่า งานของพระองค์เสร็จสิ้นตั้งแต่การสร้างโลก ฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สาม เพียงแค่เข้าไปในสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับคุณ พระคัมภีร์กล่าวถึงสิ่งที่ดีๆ ที่มีอยู่ในตัวคุณในพระเยซูคริสต์ว่า การที่ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อ จะเกิดผลมากในความรู้ซึ้งถึงสิ่งดีทุกอย่าง ที่เรามีในพระคริสต์ ฟิเลโมนบทที่หนึ่งข้อที่หก พี่น้องคะ สิ่งที่พระเจ้าคาดหวังคือ การให้คุณก้าวเข้าไปในสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับคุณ โดยเป่าประกาศว่า ฉันมีแต่สิ่งที่ดีๆอยู่ในตัวฉัน ฉันผลิตสิ่งที่ดีๆจากภายในตัวฉัน ฉันเป็นหีบห่อของสิ่งที่ดี เมื่อฉันมาถึง สิ่งที่ดีๆก็เริ่มเกิดขึ้น ถ้าสิ่งเหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นแล้ว ฉันจะนำมาเพิ่มขึ้นอีก จงคิดอย่างนี้ แล้วปฏิบัติอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นความจริง ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ประทานทุกสิ่ง ที่ข้าพระองค์จำเป็นสำหรับชีวิต และในทางของพระเจ้า วันนี้ข้าพระองค์นำสิ่งที่ดีออกมา จากภายในตัวข้าพระองค์ และในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำ ข้าพระองค์แสดงออกถึงความเป็นเลิศ ความสมบูรณ์แบบและความชอบธรรม ข้าพระองค์มีความเข้าใจในความล้ำลึกและความลับ ในขณะที่นำความคิดที่สร้างสรรค์ และความเจริญรุ่งเรืองของพระเจ้าออกมาจากภายใน ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์